จะเกิดอะไรขึ้นถ้าดวงอาทิตย์ระเบิด มันจะเป็นข่าวร้ายมากสำหรับเรา นี่เป็นช็อตวิดีโอใช่ไหม ไม่ใช่ มันยังไม่จบ ถ้าดวงอาทิตย์ระเบิดจะเกิดความโกลาหลขึ้นในระบบสุริยะ แต่นักวิทยาศาสตร์บอกเราว่าวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ทำไมล่ะ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร และเป็นไปได้ไหมที่เราจะรอดจากเหตุการณ์นี้ เฮ้ เรามาดูกันดีกว่า ก่อนอื่นเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสู่ใจกลางดวงอาทิตย์ ใจกลางของมันเต็มไปด้วยอะตอมไฮโดรเจนที่มีความวุ่นวายมาก อะตอมเหล่านี้เคลื่อนที่ชนกันตลอดเวลา และเมื่อพวกมันชนกัน สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เรียกว่านิวเคลียร์ฟิวชัน และในงาน Fusion Fiesta นี้ อะตอมของไฮโดรเจนจะรวมกันเป็นอะตอมของฮีเลียม เหมือนการทดลองในห้องแลบขนาดใหญ่ ในระหว่างนิวเคลียร์ฟิวชันนี้ มวลเล็กน้อยจากอะตอมไฮโดรเจนจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจำนวนมหาศาล สมการ E เท่ากับ mc2 ของไอน์สไตน์กำลังเข้ามามีบทบาท พลังงานถูกปล่อยออกมาในรูปของแสงและความร้อน แผ่ออกไปด้านนอก เพื่อทำให้ระบบสุริยะทั้งหมดสว่างขึ้น และเมื่อกระบวนการนี้ดำเนินไป อนุภาคพลังงานจำนวนหนึ่งที่เรียกว่าโฟตอนก็มาร่วมด้วย โฟตอนนี้เป็นเหมือนแสงกลุ่มเล็กๆ ที่กระดอนไปมาในทุกทิศทาง พวกมันมีบทบาทสำคัญในการลำเลียงพลังงานของดวงอาทิตย์ผ่านอวกาศทำให้โลกของเราสว่างขึ้น และทำให้โลกที่น่าอยู่ของเราอุ่นขึ้น แต่เพื่อให้ทั้งหมดนี้ดำเนินต่อไป เพื่อที่อะตอมจะไม่หนีไปและสร้างความวุ่นวาย แกนกลางของดวงอาทิตย์ต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมาก แรงกดดันนี้มาจากน้ำหนักมหาศาลของชั้นนอกของดวงอาทิตย์ ที่กดลงบนแกนกลาง ชั้นนอกกำลังบีบแกนกลางอยู่ แต่แกนกลางก็ไม่ยอมแพ้ พลังงานที่สร้างขึ้นจากฟิวชันและโฟตอนที่คึกคัก พยายามที่จะหนีจากแกนกลางของดวงอาทิตย์ แต่แกนกลางนั้นหนาแน่นมาก เหมือนผมเลย แรงกดดันมีมากจนพลังงานต้องใช้เวลานานในการหาทางออก มันเด้งไปรอบๆ ถูกดูดซับและปล่อยออกมาอีกครั้งโดยอนุภาคอื่นๆ ในที่สุดหลังจากผ่านไปนาน มันก็มาถึงพื้นผิวดวงอาทิตย์ และออกไปสู่อวกาศ เป็นแสงอาทิตย์ที่เรารู้จัก ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าดวงอาทิตย์ทำงานอย่างไร ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันหมดอายุขัย จุดหักมุมก็คือดวงอาทิตย์มีเชื้อเพลิงไฮโดรเจนอยู่อย่างจำกัด อีกประมาณ 5,000 ล้านปี พลังงานมันจะหมด หลังจากนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ตั้งใจฟังหน่อยนะ เพราะมีโอกาสค่อนข้างมากที่เราทุกคนจะพลาดสิ่งนี้ ขั้นแรกดวงอาทิตย์จะพองตัวขึ้น จนกลายเป็นดาวยักษ์แดงที่ขยายตัวเหมือนลูกโป่ง มันจะใหญ่ขึ้นจนกลืนกินดาวเคราะห์ชั้นใน รวมทั้งโลกของเราด้วย ดวงอาทิตย์ที่กินพื้นที่ทั้งหมด เราจะไม่เห็นขอบของดวงอาทิตย์ด้วยซ้ำ นอกจากเราจะอยู่ไกลออกไป หลังจากเป็นดาวยักษ์แดง ดวงอาทิตย์จะหดตัวเล็กน้อย ชั้นนอกของมันจะหายไปในอวกาศ เหลือไว้เพียงเนบิวลาดาวเคราะห์ที่สวยงาม จะเหลือแค่แกนกลางที่เปล่งประกายของมัน โอ้ แกนกลางซึ่งขณะนี้เต็มไปด้วยฮีเลียม จะเริ่มดูแปลกๆ และจะเริ่มหลอมรวมธาตุที่หนักกว่า เช่นออกซิเจนและคาร์บอน ปฏิกิริยาเหล่านี้จะไม่วุ่นวาย เหมือนปาร์ตี้ที่ไม่เน้นการเต้น แต่ยืนคุยกันชิลๆ ในที่สุด แม้แต่ฮีเลียมก็จะถูกใช้จนหมด และดวงอาทิตย์จะกลายเป็นดาวแคระขาวขนาดเล็ก เป็นดาวฤกษ์วัยเกษียณที่กำลังพักผ่อนในบ้านพักคนชรา นักวิทยาศาสตร์คาดว่าดวงอาทิตย์มีเวลาเหลือประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ล้านปี ก่อนที่แสงจะหรี่ลง ไม่ต้องกังวล เมื่อถึงเวลานั้น มนุษย์เราอาจไปอยู่ในกาแล็กซี่อันห่างไกล หรืออาจพัฒนาเป็นรูปแบบอื่นแล้ว ดังนั้นดวงอาทิตย์จะไม่ดับลงเหมือนดอกไม้ไฟ มันไม่ใหญ่พอที่จะกลายเป็นซูเปอร์โนวาหรือหลุมดำ มันต้องมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรามาก ถึงจะกลายเป็นวัตถุอวกาศแบบนั้นได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันระเบิดกระทันหัน เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ มาดูกัน ลองนึกภาพตามนี้ ดวงอาทิตย์ระเบิด และโลกก็อยู่ในนั้นด้วย เหตุการณ์นี้ปลดปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาล ส่งคลื่นกระแทกที่วิ่งผ่านอวกาศด้วยความเร็วแสง คลื่นกระแทกนี้จะใช้เวลา 8 นาทีเพื่อมายังโลก ทำไมล่ะ ดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากเรามากถึง 93 ล้านไมล์ ดังนั้นแสงของดวงอาทิตย์จะใช้เวลาประมาณ 8 นาที 20 วินาที กว่าจะเดินทางได้ไกลขนาดนั้น และมาถึงเรา มาพูดถึงเหตุการณ์กันดีกว่า มันจะเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นมาก แต่น่าเศร้าที่มันจะเป็นการสิ้นสุดด้วย พลังงานที่ปล่อยออกมาจำนวนมหาศาล จะทำให้ดวงอาทิตย์ขยายตัวอย่างรวดเร็วอีกครั้ง กลืนกินดาวเคราะห์ชั้นใน รวมทั้งโลกของเราด้วย และนั่นไม่ใช่ทั้งหมด เตรียมตัวรับรังสีอันมหาศาล ดวงอาทิตย์จะปล่อยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าจำนวนมากออกมา เรากำลังพูดถึงรังสี X และรังสีแกมมา ซึ่งเป็นชนิดที่ทำให้เกิดอันตรายได้ เมื่ออนุภาคพลังงานสูงเหล่านี้กระทบกับชั้นบรรยากาศ พวกมันจะลุกลามทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย ทำให้ชั้นบรรยากาศแตกตัวเป็นไอออน ทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดยักษ์ มันเป็น shock wave สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้พวกมันใช้งานไม่ได้ ดังนั้นถ้าอุปกรณ์ของคุณไม่ได้รับการปกป้อง มันอาจจะเสียหายอย่างถาวรได้ สิ่งน่ากลัวจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นโลกของเราจะกลายเป็นไอทันที แต่จุดจบที่ยิ่งใหญ่ของดวงอาทิตย์ไม่ได้กระทบกับโลกเท่านั้น แต่สร้างความเสียหายให้ระบบสุริยะทั้งหมด พลังงานนั้นจะพุ่งชนทุกสิ่งที่ขวางหน้า ดาวเคราะห์และวัตถุอื่นๆ กระเด็นออกจากวงโคจรของมัน ทำให้เกิดความวุ่นวายและคาดเดาไม่ได้ แถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสล่ะ ไม่เหลือ มันหายไป สาบสูญ หรือกระจายไปตามลมจักรวาล และแม้แต่ดาวเคราะห์ที่รอดจากเหตุการณ์นี้ก็ยังอาจหลุดจากวงโคจร แล้วไปที่ไหนสักแห่ง และอย่าลืมดาวเคราะห์ชั้นนอก เช่นดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ยักษ์เหล่านี้สร้างความร้อนภายในตัวเอง ทำให้พวกมันอบอุ่น และดึงดูดดวงจันทร์จำนวนมาก แต่การระเบิดของดวงอาทิตย์จะขโมยความอบอุ่นของพวกมันไป ทำให้มันกลายเป็นสถานที่ที่เย็นอย่างไม่น่าเชื่อ และตอนนี้เราได้คุยกันว่าทั้งหมดนี้จะเป็นหายนะสำหรับทุกสิ่งในระบบสุริยะของเราได้อย่างไร ลองถามคำถามเชิงตรรกะ แล้วมนุษย์เราจะรอดหรือไม่ คำตอบสั้นๆ คือไม่ เราจะไม่รอด ทุกอย่างจะถูกกำจัด ยกเว้นแบคทีเรียที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด แต่ถ้าดวงอาทิตย์มีการส่งสัญญาณการระเบิดให้เรารู้ล่วงหน้า เราอาจมีโอกาสรับมือ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าและมีเวลาเตรียมตัว เราสามารถเตรียมอุปกรณ์เอาชีวิตรอดได้ และเราจะทำอะไรได้บ้าง เนื่องจากโลกไม่มีทางหนีจากดวงอาทิตย์ได้ เราต้องย้ายไปที่อื่น ยังจำที่เราบอกว่าไม่ใช่ดาวเคราะห์ทุกดวงที่จะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงได้ไหม น่าเศร้าที่ดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ดาวพุธ ดาวศุกร์ และโลกจะหายไป ดังนั้นทางเลือกที่ง่ายที่สุดคือการย้ายไปยังระบบสุริยะอื่นที่มีดาวเคราะห์คล้ายโลก แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกรอดจากภัยพิบัตินี้ได้ อย่าคิดว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะพูดถึงแค่ผลที่ตามมา บรรยากาศของโลกจะเพี้ยนไปในช่วงแรกของการระเบิด การแผ่รังสีและอนุภาคจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างมาก เหมือนเป็นคลื่นความร้อนที่ไม่สิ้นสุด เรากำลังพูดถึงภาวะเรือนกระจกที่รุนแรง มหาสมุทรจะระเหยกลายเป็นเมฆหนาที่กักเก็บความร้อน และไม่ยอมปล่อยให้มันออกไปในอวกาศ และหลังจากนั้นถ้าไม่มีแสงที่อบอุ่นของดวงอาทิตย์ โลกก็จะกลายเป็นช่องแช่แข็งอย่างรวดเร็ว เราจึงต้องคิดนอกกรอบ แนวคิดหนึ่งคือการอยู่ลึกลงไปใต้ดิน เราจะไม่ได้รับผลกระทบจากรังสี และการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างกระทันหันมากนัก เมื่อคุณขุดลึกลงไป อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น ดังนั้นด้วยเครื่องมือและทรัพยากรที่เหมาะสม เราจึงสามารถซ่อนตัวอยู่ในบังเกอร์ที่มีป้อมปราการ โดยมีชีวิตอยู่ได้ 2-3 ปีโดยปราศจากแสงอาทิตย์ ทำไมแค่ 2-3 ปีเองล่ะ จำได้ไหมที่เราบอกว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงของระบบสุริยะ ถ้าไม่มีมันแล้ว โลกก็จะลอยไปหาจุดศูนย์ถ่วงใหม่ ลองนึกภาพโลกของเรา ดวงจันทร์ของเรา และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ทั้งหมดที่ลอยออกไปในอวกาศอย่างช้าๆ โชคดีที่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ทำให้เราอบอุ่น และส่องแสงสำหรับการผจญภัยในจักรวาลอีกมากมายในอนาคต เราจึงปลอดภัยไปอีก 2-3 พันล้านปี แต่การจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ มันก็สนุกดี รอติดตามคลิปจะเกิดอะไรขึ้นถ้า จากเราอีกนะ
คุณตัดสินใจออกไปวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าเป็นครั้งแรกในชีวิต คุณใส่หูฟังและเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องยากและไม่ภิรมย์นี้ แต่ทันทีที่คุณออกไปข้างนอก คุณรู้สึกตัวเบาอย่างไม่น่าเชื่อ ในตอนแรก คุณสนุกกับมันและเร่งความเร็ว แต่แล้วคุณก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติไป คุณวิ่งเร็วเกินไปและมันง่ายเกินไป คุณรู้สึกเหมือนเพิ่งถอดกระเป๋าเป้หนักๆที่แบกมาตลอดชีวิต คุณเร็วมากจนคิดว่าตัวเองมีพลังวิเศษอยู่ในตอนนี้ แต่คุณกลับสังเกตเห็นนักวิ่งคนอื่นๆนั้นวิ่งเร็วพอๆกับคุณ คุณเห็นแอ่งน้ำข้างหน้าคุณ และกระโดดข้ามมัน คุณกระโดดได้ไกล จนรู้สึกว่าร่างกายไม่น่าจะทำแบบนั้นได้ คุณล้มลงกับพื้นพร้อมกับตกใจ จากนั้นคุณสังเกตเห็นว่าไม่มีรอยขีดข่วนบนร่างกายเลย และพื้นก็เบาขึ้น คุณหยุดเพลงที่เปิดผ่านหูฟัง และเปิดวิทยุแทน ข่าวทั้งหมดระบุว่า แรงโน้มถ่วงบนโลกใบนี้ ลดลงครึ่งหนึ่ง ต้องขอบคุณแรงโน้มถ่วงที่ทำให้เรายืนบนพื้นดิน และไม่ลอยขึ้นไปบนฟ้า พลังนี้ทำให้โลกของเราโคจรรอบดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็โคจรรอบเราสิ่งที่หนักนั้นดูเหมือนหนักเพราะแรงโน้มถ่วงและตอนนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นกับแกนกลางของโลก และมวลของโลกเราก็ลดลง นี่คือสาเหตุที่แรงโน้มถ่วงเปลี่ยนแปลงไป ผู้คนต่างวิ่งออกจากบ้านอย่างมีความสุขพวกเขากระโดดได้สูงขึ้นเป็น2 เท่าและไกลกว่าที่เคยสำหรับคุณแล้ววัตถุต่างๆก็ดูเบาขึ้นกว่าเดิม2 เท่าด้วยร่างกายของคุณเบาขึ้นคุณจึงสามารถใช้มือยืนได้อย่างง่ายดาย แต่กระนั้นคุณรู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยคุณไม่สามารถยกรถได้แม้ว่าน้ำหนักจะลดลงครึ่งหนึ่งก็ตามแต่ตอนนี้กีฬาปากัวนั้นเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนน้ำหนักตัวของคุณก็ลดลงด้วยซึ่งหมายความว่าคุณจะได้รับความเสียหายน้อยลงเมื่อล้มอย่างไรก็ตามความตื่นตระหนกเข้ามาแทนที่ความสุขที่เกิดขึ้นกับสภาวะใหม่นี้อย่างรวดเร็วคุณหายใจได้ยากขึ้นเช่นเดียวกับคนอื่นๆอากาศนั้นเบาลงกว่าเดิมแรงโน้มถ่วงใหม่ได้ลดความดันอากาศลงครึ่งหนึ่งตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในระดับความสูงประมาณ 5,000 เมตรท่ามกลางถนนในเมืองทั่วไป นี่มันเหมือนกับว่าคุณอยู่ครึ่งทางไปยอดเขาเอเวอเรสต์อากาศไม่หนาแน่นอีกต่อไปและส่วนหลักของมันก็ปักหลักอยู่ในชั้นบรรยากาศในช่วงเริ่มต้นทุกคนนั้นมีอาการวิงเวียนศีรษะและตื่นตระหนกอย่างมากคุณรู้สึกว่าปอดของคุณมีอากาศไม่เพียงพอจึงรู้สึกประหม่าเพื่อแก้ปัญหานี้คุณต้องเรียนรู้ที่จะหายใจช้าๆและสม่ำเสมอและคุณก็ต้องขอบคุณการทำแบบนี้เพราะคุณใจเย็นลงหน่อยแล้วคนอื่นๆก็ได้เรียนรู้ที่จะสร้างสมดุลมากขึ้นและไม่ต้องรีบร้อนอีกต่อไป ทุกคนมีความเครียดน้อยลงและมีความสุขในทุกๆวัน จากนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้สร้างหน้ากากออกซิเจนที่มีลักษณะเฉพาะ คุณสวมมันหายใจเข้าและตัวกรองพิเศษก็จะสร้างแรงดันต่อโมเลกุลออกซิเจนทำให้อากาศหนาแน่นขึ้นหลังจากผ่านไป 2-3 ทศวรรษผู้คนจะถอดหน้ากากเหล่านี้ออกเนื่องจากพวกเขาจะคุ้นเคยกับสภาวะใหม่นี้คนรุ่นใหม่จะเกิดมาพร้อมกับปอดที่ปรับตัวแล้วชั้นบรรยากาศของโลกกำลังขยายตัว ดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะสูงขึ้นกลายเป็นสีเข้มดาวเทียมที่บินรอบวงโคจรโลกอยู่ในชั้นบรรยากาศของเราแล้วแต่แรงโน้มถ่วงของโลกยังคงดึงดูดพวกมันอยู่คุณเห็นดาวเทียมหลายพันดวงเผาไหม้เศษซากอวกาศบางส่วนรอดจากชั้นบรรยากาศและตกลงสู่พื้นเริ่มมีฝนดาวตกเกิดขึ้นขยะอวกาศพุ่งชนบ้านถนนต้นไม้และรถยนต์คุณและคนอื่นๆตัดสินใจที่จะรอให้พายุผ่านพ้นไปโดยอาศัยอยู่ในรถไฟใต้ดินหรือห้องใต้ดินโชคดีที่ฝนดาวตกอยู่ไม่นานผู้คนออกจากที่ซ่อนและมองท้องฟ้าด้วยความประหลาดใจดวงจันทร์เปลี่ยนตำแหน่งจากที่เดิมและเคลื่อนไปอย่างช้าๆในไม่ช้ามันก็หายไปอย่างสมบูรณ์แบบ โลกของเราตอนนี้เหมือนลูกบอลหนักๆที่อยู่ตรงกลางผ้าห่มผืนใหญ่ ผ้าห่มนั้นคือแรงโน้มถ่วง มันโค้งงอภายใต้น้ำหนักของลูกบอล หากคุณวางวัตถุเบาๆไว้บนผ้าห่ม มันจะกลิ้งลงมายังพื้นโลก แต่ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง มันจะสามารถหมุนขอบผ้าห่มได้ และไม่ตกไปที่ศูนย์กลาง ด้วยความเร็วดังกล่าว ดวงจันทร์จึงไม่ตกลงมาที่เรา แต่ในขณะเดียวกัน ดวงจันทร์เองก็ไม่สามารถบินหนีเราไปได้ เมื่อแรงโน้มถ่วงลดลง ผ้าห่มก็หลวมเป็น2เท่า ความเร็วในการหมุนทำให้ดวงจันทร์สามารถบินออกจากสนามโน้มถ่วงของเราได้ มันก็แค่ลอยเข้าไปในอวกาศ ผู้คนจะสามารถสังเกตเห็นดวงจันทร์เร่ร่อนเป็นเวลานานผ่านกล้องโทรทัศน์ได้ อุกกาบาตอาจจะชนเข้ากับมัน นอกจากนี้มันยังสามารถพบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มีแรงโน้มถ่วงแข็งแรงกว่า และโคจรรอบบ้านใหม่แห่งนี้ ดวงจันทร์อาจอยู่กับที่ แต่จะโคจรรอบโลกด้วยความเร็วที่ช้าลง ไม่ว่าในกรณีใดจะไม่มีกระแสน้ำเกิดขึ้นบนโลกของเราอีกต่อไป และระดับน้ำทะเลจะยังคงเท่าเดิม ในทะเลคุณยังสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงได้ มันง่ายกว่ามากสำหรับคุณที่จะอยู่บนน้ำ และคุณก็สามารถว่ายน้ำได้เร็วขึ้น แต่ที่เจ๋งที่สุดคือการวิ่งเลียบชายฝั่ง น้ำนั้นกระเด็นไปในทิศทางที่แตกต่างกันอย่างช้าๆและสวยงาม คลื่นก็เคลื่อนที่ไปบนทรายแบบ slow motion เช่นกัน น้ำหนักของรถยนต์ เครื่องบิน และเรือลดลง ดังนั้น ตอนนี้ผู้คนจึงใช้เชื้อเพลิงน้อยลง คุณสามารถขับไปได้ไกลเป็น2เท่าในปริมาณเชื้อเพลิงที่เต็มถัง การขนส่งเชื้อเพลิงทำได้ง่ายขึ้น และใช้พลังงานน้อยลงในเที่ยวบินต่างๆ ส่วนน้ำมันเบนซินก็กำลังถูกลงด้วย แรงโน้มถ่วงที่ลดลงทำให้เกิดการพัฒนาการท่องเที่ยวในอวกาศ มันเป็นเรื่องง่ายขึ้นมากที่ผู้คนจะบินออกจากวงโคจรของโลก ฤดูหนาวมาถึงแล้ว คุณกำลังเดินไปตามถนนในช่วงที่หิมะตก ดูเหมือนว่าเกล็ดหิมะจะติดอยู่ในอากาศเพราะเคลื่อนที่ได้ช้ามาก คุณเหยียบบนน้ำแข็ง คุณตระหนักได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเดินบนพื้นผิวที่ลื่นได้ น้ำหนักของคุณลดลง และแรงกดที่เท้าของคุณบนน้ำแข็งนั้นอ่อนลงเป็น2เท่า คุณกำลังไหลไปเรื่อยๆ และหยุดไม่ได้ คุณล้มบ่อย แต่ไม่รู้สึกเจ็บ เมื่อลมแรงก็ยากที่จะยืนให้มั่นคงได้ หากคุณกระโดด คุณก็อาจจะลอยออกไปเลยก็ได้ การยึดเกาะของล้อบนท้องถนนลดลง คนขับเบรกกระทันหันไม่ได้อีกต่อไป ล้อนั้นไม่หมุน แต่รถยังคงไถลอยู่ครู่หนึ่ง นั่นคือเหตุผลที่มีการจำกัดความเร็วใหม่ทั่วโลก คุณยังสามารถเพลิดเพลินกับพละกำลังที่ไม่ธรรมดาและการกระโดดไกล แต่หลังจากผ่านไป 2-3 ชั่วอายุคน ร่างกายมนุษย์จะมีวิวัฒนาการ และปรับให้เข้ากับสภาวะเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ คนและสัตว์จะเกิดมาสูงขึ้นและตัวใหญ่ขึ้น เสือโคร่งขนาดเท่ารถบรรทุกกำลังเดินผ่านถนนในเมือง นกฟลามิงโก้ขนาดเท่าเครื่องบินกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าสีคราม แต่ที่แย่ที่สุดคือ ขนาดของแมลงก็เพิ่มขึ้นด้วย แมลงสาบปกติสามารถเติบโตเป็นขนาดเท่ากับเมาส์คอมพิวเตอร์ได้ และทารันทูล่านั้นมีขนาดเป็น2เท่าของฝ่ามือผู้ใหญ่ ในขณะเดียวกัน สิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั้นมีน้ำหนักที่เบาลง มนุษย์จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สง่างามและว่องไว กระดูกและกล้ามเนื้อของเราจะยืดออก โครงสร้างของร่างกายมนุษย์ทั้งหมดจะเปลี่ยนไป เราจะผอมลง และนุ่มนวลขึ้น เลือดในเส้นเลือดและหลอดเลือดจะไหลช้าลง และทำให้การทำงานของสมองแย่ลง แต่เฉพาะในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น ในอนาคต ร่างกายจะขยายตัว สมองก็จะขยายเช่นเดียวกับจำนวนการเชื่อมต่อของระบบประสาทภายใน ปอดจะมีความรู้สึกไวและขยายขึ้น แถมมนุษย์ก็จะยังฉลาดมากขึ้นอีกด้วย อุปกรณ์และวัสดุทั้งหมดจะถูกพัฒนาตามสภาวะใหม่ ถ้วย ดินสอ จาน โทรศัพท์ และอุปกรณ์อื่นๆทุกอย่างจะเบาลง และเปราะบางมากขึ้น ถ้าคนธรรมดาเข้ามาในโลกนี้ พวกเขาจะรู้สึกเหมือนเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ คุณจะสามารถต่อยทะลุกำแพง และประตูที่มีน้ำหนักเบา แถมยังสามารถทุบอิฐด้วยมือเปล่าได้ ร่างกายของผู้คนใหม่ๆจะไม่เข้ากับพลังของคุณ แต่คุณจะดูตัวเล็กและซุ่มซ่ามเกินไปสำหรับพวกเขา